สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มิตรรักแฟนรายการ ทุกคนนะครับ วันนี้ตาวาทุเรียนเกษตรก็ได้ออกมาพื้นที่ทำนา พื้นที่ตรงนี้อยู่ ในเขตของอา อบตหนองแวงแล้วก็ ในเขตของอบตแจนแวนนะ เขาเรียกว่านาทุ่งหน้าธงหน้าธงเขาวะ วันนี้ก็ได้มา ดูพื้นที่ เพราะว่า ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะว่างก็เลยคิดว่าน่าจะ เอารถ เอารถไถนามาไถดูว่า จะไถได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังมีตอซังข้าว เยอะ แล้วก็ฟางข้าวที่ยังไม่ได้อัดเป็นก้อนก็มีเยอะ ก็ไม่รู้ว่าจะไถได้หรือเปล่านะครับก็ รอดูเสาร์อาทิตย์นี้ ว่าจะเอาลองรถเอารถมาไถดูนะครับ เพราะว่าปีนี้ทาง รัฐบาล หรือว่าทางเกษตรก็ออกมาประชาสัมพันธ์ ไม่ให้เผาตอซังข้าวนะครับ ใครทำการเผาตอซังข้าวก็จะตัดสิทธิ์ ในเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่ ภาครัฐให้นะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์ไป เพราะฉะนั้น ก็แจ้งพี่น้องแจ้ง ชาวนาทุกท่านนะครับว่า อย่าเผา ฟางข้าว อย่าเผาอย่าเผาตอซัง เพราะว่าการเผานั้นก็จะทำให้ เกิดไฟลุกลาม ไปที่นาของคนอื่น แล้วก็จะทำความเสียหายในบริเวณกว้างนะครับ แล้วก็เป็น ภาวะมลพิษ เป็นการทำลายหน้าดิน แล้วก็เป็น มลพิษ ในเรื่องของฝุ่นละอองด้วยครับฝุ่นละออง อาร์ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือ สี่จุดสอง นี่แหละครับไม่แน่ใจ ก็พามาดู ในมุมต่างๆส่วนด้านนี้ก็เป็น ที่นาของญาตินะก็ไถเรียบร้อยแล้ว ส่วน ตาวาเองก็ เพิ่งมาดูนาครั้งแรกนะครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ เพิ่งมาดูเพิ่งมาดูข้างหลัง นะครับคือนาของ ตาวา ก็จะวางแผนไถนาไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่เวลาว่าง ส่วนใหญ่ก็จะว่างช่วง เสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วง เช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ส่วนกลางวันนั้นก็ ทำงานตามปกติไปนะครับ ปีนี้ค่อนข้างที่จะแล้งหนักเลยนะครับ เพราะว่า ฝนไม่ตกเลยตั้งแต่ เดือนตุลาคมเป็นต้นมา ตุลาพฤศจิกาธันวาและมกราคม ฝนยังไม่ตกเลยนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าหน้าแล้งปีนี้จะ แล้งหนักหรือเปล่า แต่คาดการณ์ว่าน่าจะแล้งหนักนะครับ เพราะว่า ดูสถานการณ์แล้ว ไม่มีทีท่าว่าฝนจะตกนะครับ ส่วนระดับน้ำในสระก็ ลดลงอย่างรวดเร็วนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุ อะไรนอกจากฝนแล้ง หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเจาะน้ำบาดาลกันเยอะ เอาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ น้ำบนดินเลยต้องซึมลง ใต้ดิน ทำให้ระดับน้ำของ สระนั้นก็ลดลง อันนี้แค่คิดคนเดียวนะครับ พามาดูบรรยากาศ พื้นที่นา โดยรอบๆ ส่วนด้านนี้เป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางทิศใต้ ส่วนนาตาวาก็จะอยู่ทางนี้ครับ นาทิศตะวันออก มีฟางข้าวเยอะแยะเลย ก็จะหาวิธีไถอยู่นะครับ ส่วน ด้านนี้ก็ทางทิศเหนือ วันนี้ตาวาก็มาโดยรถคู่ใจนะ รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้ หลังจาก ถ่ายทำเสร็จก็จะกลับบ้านนะ ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้เวลากลับบ้านแล้ว ไปเตรียมรถเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะมาไถนานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์ มีอะไรอยากแชร์ประสบการณ์ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ พร้อมที่จะรับฟังทุกท่านเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ตาวาก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ รับชม ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีแล้วครับ สวัสดีครับ